และสําหรับช่วงนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปไหว้พระขอพอรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกนะคะซึ่งท่านแกะด้วยไม้มงคลเก่าแก่อายุประมาณ200ปีหลายหลายคนสงสัยทำไมท่านถึงชื่อว่าหลวงพ่อหายนะคะวันนี้ค่ะทางรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปทราบประวัติของหลวงพ่อหายกันนะคะที่วัดนวบการนนจังหวัดสมุทรสาครไปติดตามกันเลยค่ะพระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าต้องมาวัด,ดร่วมกรนโดนมานมัสการหลวงพ่อพหายกับพระอาจารย์มีสองคนผเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังเลยนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้าน mm hmm. เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่ง mm hmm. แฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะ่วยเข้าห้อง i อซเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงค์ทางหนึ่งก็บอกอกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออนิสงค์บุญอันนั้น,น,นจะได้เกิดขึ้นกับเราแฟนก็ไปกระเซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าจางเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยากหน้าโอเคหุยพระอาจารย์ผมคนลุกแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกก็อนุโมทนาให้บุญกุศลนั้นน่ะช่วยนำให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไอซียูก็ปรากฏว่ามันหายยังกะเปลิดทิ้งเลยหุยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะ ครูอาจารย์ผมคนรู้จริงด้วยคืออยู่ดีก็คือให้ให้เขาถวายให้กับวัดและอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายทีงเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้ง ชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมายอตอนแรกคืยอยังไม่มียังไม่มีชื่อย<ช>ังเลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัดครับผก็เลยถามอาจารย์ทำไมชื่อหลวงพ่อหายแปลกดีก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือกห,อหรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุิเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระล,ลงร่างกายเนี่ยจะปลอดภยอัยจะไม่มีโครคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารยนในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนครับ วันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพรและได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครที่วัดนุ่มการนนกันนะคะวัดนุ่มการนอนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมสร้างกุฏิสงฆ์และสาราบำเพ็ญกุศลวัดนุ่มการนนซึ่งในขณะน,นี้ทางวัดได้ดําเนินการจัดสร้างอยู่ค่ะ อาทิตย์ที่12พฤศจิกายน2566ขอเชิญร่วมทอดกระถินสามัคีเพื่อนำไรายได้ไปร่วมบุญสร้างวิหารพระพุทธชัยมงคลพระน,นอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่เวลา12นาฬกา39นาทีเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์09899494910849823519ค่ะ